โอเควันนี้จะ เข้าสู่นะครับวันนี้ออกมาสอนแบบ ใน วันที่สองนะครับตอนมหัศจรรย์แห่งชีวิตตอนเดือนสองแล้วนะครับ มหัศจรรย์แห่งชีวิตนะครับทุกคนเรานะครับที่ต้อง มีเขาเรียกว่าหกบงห้าบงล้อการเงินการงาน สังคมความสัมพันธ์ มีสุขภาพร่างกายที่ดีนะครับและคุณขึ้นสู่สังคมนะครับอะไรแบ่งปันสิ่งที่ดีๆให้กับสังคมนะครับ เพราะฉะนั้นคนเรา ที่ต้องสร้างมหัศจรรย์แห่งชีวิตสร้างแบบไหนครับสร้างแบบทำให้ตัวเอง ดีขึ้นแข็งแรงขึ้นรวยขึ้นถ้าเราไม่รวยจะทำจะช่วยคนอื่นได้ไหมครับ ถ้าเราไม่เก่งจะช่วยเหลือคนได้ไหมครับเพราะฉะนั้นเราต้อง อิสรภาพการเงินและเวลาในการเงินการงานการมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงและก็ครอบครัวที่อบอุ่นและก็ขึ้นสู่สังคมอันนี้เราต้องมีนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราคนเรามาขอบคุณขอบคุณและก็รู้สึกปิติมีความรู้สึกความสุขแต่ไม่มีงานทำเพราะฉะนั้นจิต จักรวาลและก็งานเราก็ต้องมีงานทำเมื่อมีงานทำแล้วก็ต้องบอกว่าผิงนะครับแล้วว่าถ้าถ้าเป็นโทษนะครับผิงเราจะ เคียงบ่าเคียงไหล่กันเราจะเป็นคนที่มาสร้างคุณค่ากับสังคมนะครับไม่ว่าการเงินการงานขึ้นสู่สังคมเราจะเคียงบ่าเคียงไหล่กันเราเป็นผู้นำที่ที่ผลิตว่าฉันเป็น Diamond Grand จะสร้างคุณค่ากับสังคมเพื่อส่งต่อความสำเร็จเช่นคอร์สสอนครูคอร์สกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดเราก็สอนนะครับสร้างคุณค่ากับสังคมควบคู่กับกฎจักรวาลไม่มีใครเคียงบ่าเคียงไหล่คือ ตัวเรา กับงานที่เราทำแล้วก็ทำงานควบคู่กับจักรวาลอัตหิอัตโนนาโถแล้วก็สร้างตัวตนให้มี เป็นมหัศจรรย์นะครับสร้างให้เป็นมหัศจรรย์นะครับมันให้มันเกิดขึ้น แล้วก็เพื่อจะส่งต่อให้กับสังคมคนเราไม่มีเงินจะไปช่วยเหลือคนได้ไหมครับเพราะนั้นเราจงปฏิญาณตนว่าเรา จะทำงานสร้างคุณค่านะครับเขาเรียกว่าการเงินการงานสุขภาพร่างกายนะครับครอบครัวอบอุ่นและคืนสู่สังคม เนี่ยที่ต้องมีตลิ่งตะหลี่คือความเบิกบานนะครับสร้างคุณค่ากับสังคมไม่ใช่ว่าโอเคเราทำเพื่ออะไรเราทำเพื่อสังคมแต่ทำเพื่อเราครอบครัวมันแคบแต่ทำเพื่อสังคมช่วยเหลือคนเราตื่นเช้ามาโปรแกรมจิตว่าผิงเราจะเป็นคนรวยเราเป็นคนรวยมีเงินมั่งคั่งนะครับเอ่อผิงเราทำงานด้วยกันเราเป็น Diamond Grand มันเป็นยังไงนะสร้างคุณค่าให้เขาเป็นตำแหน่ง Diamond Grand ขึ้นมานะครับเราสร้างเพราะฉะนั้นเราจงสร้างความสำเร็จและส่งต่อความสำเร็จนะครับนะครับทีมงานนะครับเราจงเพราะฉะนั้นเราจงทำตัวให้เรามันมหัศจรรย์แห่งชีวิตก็ตัวเรานั่นแหละครับอย่าคิดว่าโอ้อะไรก็มันไม่สำคัญไม่ผัดวันประกันพรุ่งไม่ลงมือทำสักทีคนกินเท่านั้นแหละคนอิ่มคนทำเท่านั้นถึงจะได้นะครับเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะครับไม่ทำสักที เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะถึงนะครับเพราะมหัศจรรย์ของชีวิตจงสร้างจงเสกจงเป็นกันขึ้นมานะครับเราทำงานควบคู่กับจักรวาลบอกรักตะลิ่งตะหลีได้บอกขอบคุณนะครับสร้างคุณค่ากับสังคมให้มากๆวันวันหนึ่งนะครับเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนนะครับเป้าหมายชัดเจนที่จะเดินทางไปข้างหน้าอย่าล้มแล้วก็ต้องลุกนะครับ ผิงเราจะเป็นตำแหน่งได้ถ้าเราตื่นเช้ามาถ้าสมมติมาโปรแกรมเจ็ดนะเราไปส่องกระจกว่าเองเราจะเป็นตำแหน่ง Diamond Grand นะเราเพื่อจะส่งต่อความสำเร็จกับสังคมเพียงเราจะมีเงินมั่งคั่งเหลือเฟือและช่วยสงเคราะห์ทำบุญให้มารดาบิดาและกับ บำรุงศาสนาและสงเคราะห์คนเห็นไหมครับเราต้องเรียนจารย์ต้องคิดใหญ่นะครับคิดใหญ่ถ้าเรามีน้อยมันคงทำอะไรไม่ได้นะครับคิดใหญ่ฝันใหญ่คิดเล็กก็เหมือนกันคิดใหญ่มันก็คิดเหมือนกันนะครับแต่ คำถ้าคำปฏิญาณความนินทาการเทน้ำเทท่าถ้าทำให้เราดีมันก็ดีไปแล้วนะครับอย่าไปฟังเสียงนกเสียงกาจะขึ้นสูงขึ้นต่ำอยู่ที่ตัวเราเองอยู่ที่เรากำหนดอยู่ที่เราเป้าหมายของเราทำนะครับอย่าทำเล่นๆอย่าว่าเดี๋ยวก่อนอาทิตย์หน้าก็ทำเดือนหน้าก็ทำปีหน้าก็ทำชาติหน้าทำไม่มีทางนะครับต้องลงมือทำเดี๋ยวนี้ทันทีนะครับเพราะฉะนั้นมหัศจรรย์ของชีวิตอย่าลืมนะครับเราจงสร้างชีวิตของเราเป็นมหัศจรรย์จงรัก เขาเรียกว่าตะลิ่งตะหลีกันนะครับจงเขาเรียกว่า ความสำเร็จที่ ทางสี่วงล้อการเงินการงาน อิสรภาพเงินได้เวลานะครับเอกสภาพการทางมีความสัมพันธ์มีความ ครอบครัวที่อบอุ่นนะครับแล้วคืนสู่สังคมเนี่ยเราต้องแบ่งปันครับโอเคแล้วก็มีอะไรก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันนะครับจะได้เอาคลิปดีๆมาแบ่งปันให้ทุกๆวันนะครับโอเควันนี้เดือนสองเจอกันใหม่เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเดือนสามนะครับสวัสดีครับครูผิง แซ่หลี่สายเสกแล้วเจอกันใหม่นะครับ คิดให้น้อยสนุกให้เยอะนะครับ